สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสรุปกันในเรื่องของพาราโบลานะครับ พาราโบลาก็คือจะต้องเป็นสมการที่จะต้องมีกำลังสองเนี่ยอยู่ที่ตัว x หรือไม่ก็ตัว y ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับนะถ้าเกิดสมมติว่ากำลังสองอยู่ที่ตัว y นะครับกราฟเนี่ยไม่เปิดซ้ายก็เปิดขวานะครับ แต่ถ้าเกิดกำลังสองอยู่ที่ตัว x นะครับกราฟเนี่ยไม่หงายก็คว่ำนะครับ รูปแบบแรกเลยนะครับที่เราจะมาสรุปกันก็คือนะกราฟที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือตัว a เนี่ยนะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดตัว a เท่ากับศูนย์ปุ๊บนะครับก็จะทำให้นะพจน์เนี้ยไม่มีนะเมื่อพจน์ที่เป็นกำลังสองไม่มีปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ใช่สมการของพาราโบลานะครับคราวนี้กราฟเนี่ยจะหงายหรือว่าจะคว่ำเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่ที่ตัวไหนเอ่ยนี่เลยครับนักเรียนก็จะขึ้นอยู่ที่ตัว a นะครับหรือว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x กำลังสองนั่นเองนะครับถ้าเกิดสัมประสิทธิ์ที่อยู่ในหน้า x กำลังสองนะมันเป็นบวกนะครับกราฟเนี่ยก็จะหงายแต่ถ้าเกิดสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x กำลังสองเป็นลบนะครับกราฟก็จะคว่ำนะครับถ้าเกิดเป็นกราฟหงายนะครับนี่เลยนะครับก็จะมีจุดต่ำสุดนะแต่ถ้าเกิดเป็นกราฟคว่ำเนี่ยก็จะเป็นจุดสูงสุดนะครับหรือว่าเราอาจจะเรียกว่าจุดยอดก็ได้นะครับเรามาดูลักษณะของกราฟเพิ่มเติมกันเลยนะครับ นักเรียนลองดูนะครับนะทั้งสามสมการนี้นะครับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ y เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองและ y เท่ากับหนึ่งส่วนสาม x กำลังสองนักเรียนจะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x กำลังสองเนี่ยเป็นบวกทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มเศษส่วนหรือแม้แต่ทศนิยมก็ได้นะครับขอแค่ตัว a ของเราเนี่ยนะครับมันมากกว่าศูนย์หรือว่า a เป็นบวกเนี่ยมันก็จะส่งผลให้กราฟเนี่ยเป็นกราฟหงายแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยนะที่เราต้องพิจารณาก็คือนะถ้าเกิดสมมติว่าตัวเลขเนี่ยมันเยอะนะครับลักษณะของกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นกราฟที่แคบนะแต่ถ้าเกิดตัวเลขมันน้อยนะครับกราฟเนี่ยก็จะกว้างนะครับ นักเรียนลองดูนะครับเรามาสรุปกันเลยในกรณีนี้นะถ้า y เท่ากับ ax กำลังสองนะแล้ว a ของเราเนี่ยมันมากกว่าศูนย์หรือว่า a เป็นบวกนะครับนี่ก็จะมีจุดต่ำสุดนะครับก็จะอยู่ที่ x ศูนย์ y ศูนย์นะครับอีกหนึ่งเส้นนะนี่เส้นนี้เลย นี่สมมติเส้นนี้นะเส้นนี้นะครับเราจะเรียกว่าแกนสมมาตรแกนสมมาตรคืออะไรนักเรียนแกนสมมาตรก็คือเส้นที่มันมาแบ่งครึ่งกราฟพอดีนะครับนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะเส้นนี้มาแบ่งครึ่งกราฟพอดีก็คือเส้นนี้ก็คือแกน y นะครับแต่พอพูดถึงเรื่องสมการปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็ต้องเขียนเครื่องหมายเท่ากับเนาะโอเคเพราะฉะนั้นแกนสมมาตรนะครับก็คือ x เท่ากับศูนย์นะมันตรงกับแกน y นะครับแต่ว่ามันก็จะมาตัดแกน x เนาะที่ x เท่ากับศูนย์นะเพราะฉะนั้นนะแกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่าต่อไปครับนะต่อไปก็คือในกรณีที่กราฟเนี่ยมันคว่ำพอกราฟคว่ำเนี่ยนักเรียนสังเกตเลยครับนี่เลยนะหน้า x กำลังสองของเราก็จะเป็นลบนะครับมาสังเกตลักษณะของกราฟเพิ่มเติมนะครับ นักเรียนเห็นว่านี่เลยกราฟทั้งสามเส้นนี้นะครับนะมี y เท่ากับลบ สี่ x กำลังสอง y เท่ากับลบ x กำลังสองและ y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสองนักเรียนเห็นว่ากราฟเนี่ยเป็นกราฟคว่ำหมดเลยนะครับเพราะอะไรครับก็นี่เลยครับนะตัว a ของเราเนี่ยนะมันติดลบนะครับก็คือ a ของเราเนี่ยจะน้อยกว่าศูนย์นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันนะครับให้นักเรียนสังเกตเลยครับตัวเลขที่มากนะติดลบเนี่ยนะกราฟก็จะยิ่งแคบนะครับตัวเลขน้อยที่ติดลบนะครับกราฟก็จะยิ่งกว้างนะครับ แล้วก็จะมีจุดสูงสุดนะครับอันนี้เลยนะครับอยู่ที่ x ศูนย์ y ศูนย์นะแกนสมมาตรล่ะเดี๋ยวครูขีดให้ดูนะอันนี้เป็นแกนสมมาตรนะครับแกนสมมาตรคือเส้นที่แบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งกราฟเลยก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจะมาทับแกน y พอดีนะครับแต่ว่าพอบอกว่าเป็นสมการเนาะมันก็คือต้องมีเครื่องหมายเท่ากับเพราะนั้นแกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่าเรามาสรุปนิดนึงนะครับสุดท้ายเลยในเรื่องของกราฟของพาราโบลาในรูปแบบที่หนึ่งก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองนะครับถ้า a มันมากกว่าศูนย์นะครับกราฟจะหงาย ถ้า a มันน้อยกว่าศูนย์กราฟจะคว่ำนะซึ่งทั้งสองรูปแบบนี้นะครับนะจะมีจุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่จุดเดียวกันเลยก็คือ x ศูนย์ y ศูนย์ เช่นเดียวกันครับก็จะมีแกนสมมาตรนะก็คือเส้นที่แบ่งครึ่งตัวกราฟเนี่ยนะครับอยู่ที่ x เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือรูปแบบสมการของพาราโบลารูปแบบที่หนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ